วันนี้โลกแข่งขันกันด้วยนวัตกรรมและปัญญาล้วนๆเลยนะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้คนเข้าใจ เราจะมัวแต่พูดเรามัวแต่สอนเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงครับ มันต้องมีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติลงมือทำจึงเกิดความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราเปิดศูนย์ที่เรียกว่า CreatorSpace พื้นที่สำหรับนักคิดสร้างสรรค์นักทำวันนี้เราเปิดให้ทุกคนฟรีครับ เพราะที่นี่ท่านจะเห็นเทคโนโลยีล้ำยุคล้ำสมัย หุ่นยนต์ที่ควบคุมได้อัตโนมัติจำชื่อจำหน้าท่านได้ Fab Lab เนี่ยมี 3D printer เขียนโปรแกรมปั๊บทำที่ต้องการได้เลย อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ อยากให้ท่านมาเห็นด้วยตัวท่าน มาสัมผัสด้วยตัวท่านเองว่า วันนี้เทคโนโลยีสำหรับอนาคตเป็นอย่างไร มาที่นี่นะครับ